สวัสดีครับ วันนี้พามาชมเตาย่างนะครับ เป็นเตาย่างไร้ควันนะครับ แบบใช้ถ่านนะครับ ตัวนี้ใช้ถ่านนะครับ ก็คือ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นถังน้ำมันนะครับ ประมาณ หกสิบ ลิตร นะครับ ผ่าครึ่งนะครับ แล้วก็พ่นสีดำนะครับ ขาเป็นเหล็กนะครับพ่นสีดำนะครับ ด้ามจับเป็นไม้นะครับ อันนี้ปล่องระบายความร้อนนะครับ ก็จะเป็นการปิ้งย่างในลักษณะการอบมากกว่านะครับ นะครับ เป็นลักษณะการอบนะครับ ก็คือมีด้ามจับแล้วยกขึ้นไปแบบนี้ นะครับ ตัวตะแกรงย่างนะครับ อยู่ข้างในนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ตะแกรงย่าง แล้วก็มีจุดที่วางถ่านนะครับ อยู่ด้านซ้ายด้านขวา นี่นะครับ จุดที่วางถ่านนะครับ อยู่ตรงตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ วางถ่านตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็วางถ่านตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดู นี่นะครับ วางถ่านสองจุด จุดที่หนึ่ง จุดที่สองนะครับ ของที่เราปิ้งย่างจะอยู่ตรงกลางนะครับ และมีรูระบายน้ำมันอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ น้ำมันจะออกไปตรงนี้นะครับ ทำไมถึงปิ้งย่างไม่มีควันนะครับ เพราะว่าตัวน้ำมันที่หยดลงไปเนี่ยจะหยดลงไปเลยโดยตรงนะครับ ไม่ผ่านถ่าน ถ่านอยู่ซ้ายสู่อยู่ขวานะครับ ก็เลยไม่มีควัน นะครับ คือไร้ควัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ท่านก็สามารถเอาตะแกรงปิ้งย่างเนี่ย นะครับ มาวางจุดนี้ได้เลย นะครับ แบบนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ปิ้งไปเลยนะครับ นะ เวลาปิดเนี่ยก็คือตรงนี้ นะครับ จะมีตัวล็อกให้นะครับ เห็นไหมครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าผมดึงมาปล่อยเนี่ย ก็ไม่ทับมือนะครับ มันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้ นะครับ เราสามารถเลื่อนตัวล็อกออกไปนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ ดังแก๊กเดียวนะครับ แล้วก็ปล่อย ก็จะปิดฝาได้เลยแบบนี้ นี่นะครับ ปิดฝาได้นะครับ เวลาเปิดขึ้นมานะครับ ไม่ต้องกลัวงับมือนะครับ มัน มันจะล็อกไปเองนะแบบนี้นะครับ ล็อกเองนะครับ เนี่ยฮะ ไม่หล่นแล้ว เนี่ยครับ ไม่หล่นครับ ปล่อยมือได้เลยนะครับ เพราะตัวนี้จะล็อกไว้ นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ พื้นที่ปิ้งย่างนะครับ พื้นที่ปิ้งย่างเนี่ยครับ ตีไว้ ห้าสิบเซนติเมตร คูณ สี่สิบเซนติเมตรนะครับ ห้าสิบ คูณ สี่สิบ นะครับ นะครับ เหมาะกับคอหมูย่างนะครับ ปลานิล ปลาดุกนะครับ ปลาดุกก็ ต้องไม่ยาวมากนะครับ อ่า ต้องไม่ยาวเกินไปนะครับ ประมาณหนึ่ง หนึ่งศอกได้อยู่นะครับ หนึ่งศอกได้อยู่นะครับ และอาหารทุกชนิดที่มีการปิ้งย่าง แบบ อบนะ อบข้อดีของเขาคือเวลาปิ้งย่างออกมาเนี่ยจะสวย นะครับ จะเงาจะไม่มีรอยไหม้เลยนะครับ นะครับ หมูเนี่ยจะแดง แดงทั้งชิ้นเลยจะสวยนะครับ ไม่มีรอยไหม้นะครับ ความร้อนที่ได้นะครับ เกิดจากการอบให้ระอุข้างในเลยแบบนี้ นะครับ แล้วก็ปล่อยความร้อนส่วนเกินไปตรงนี้ นะครับ ตรงที่ปล่องตัวนี้นะฮะ นะครับ จะมีปล่องระบายความร้อนตรงนี้นี่นะฮะ นะครับ ก็ตัวนี้เป็นงานสั่งทำนะครับ เป็นรุ่น หกสิบ ลิตรนะครับ สั่งทำได้เลยนะครับ นะครับ ก็สวยน่าใช้นะครับ พ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการงานอุ่นหรืองานย่างนะครับ อันนี้จะเหมาะนะครับ เหมาะมากเลยนะครับ นะครับ ก็ตะแกรงที่ให้เป็นตะแกรงสแตนเลสนะครับ ตัวนี้เป็นตะแกรงสแตนเลสนะครับ ส่วนตัวเนื้องาน ตัวเนื้องานเนี่ยจะเป็นถังเหล็กนะครับ ถังเหล็กพ่นสีนะครับ ไม่ใช่สแตนเลสนะครับ ด้ามเป็นด้ามไม้นะครับ ขาตั้งเป็นเหล็กพ่นสีพ่นสีดำนะครับ เป็นขาไขว้นะครับ ท่านที่มีรถ ห้า ประตูนะครับ ตัวนี้จะเหมาะนะครับ สามารถพกไปมาได้เลยนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ น้ำหนักนะครับ น้ำหนักที่มีนะครับ จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ จุดที่หนึ่งคือตะแกรงเหล็กที่ผมให้ไปอย่างหนานะครับ หนามากครับตัวนี้ครับ เกือบเท่านิ้วก้อยนะครับ หนามากครับ จะหนักจุดนี้กับหนักที่ถังนะครับ ส่วนขานี่ไม่หนักนะครับ ขานี่ไม่หนักนะครับ ถ้าท่านสามารถ ยกไปยกมาก็สามารถทำได้นะครับ หรือจะล็อกไว้กับที่พื้นก็ได้นะครับ ล็อกไว้ที่ร้านหรือตั้งที่ร้านได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าล็อกได้ก็จะดีนะครับ ไม่ต้องยกนะครับ แต่ถ้ายกก็ยกได้นะครับ ไม่หนักเกินไปนะครับ ตีไว้ที่ประมาณ สิบกิโลครับ ทั้งตัว สิบกิโลนะครับ อ่า อันนี้ไม่รวมของปิ้งย่างนะครับ แต่ถ้าท่านใส่ของปิ้งย่างไปอีกก็จะน้ำหนักจะเพิ่มอีกนะครับ ก็ตัวตะแกรงนะครับเป็นสแตนเลส ตัวเตาเป็นเหล็กนะครับ ตัวเตาเป็นเหล็ก ที่วางฐานเป็นเหล็กนะครับ ขาตั้งเป็นเหล็กนะครับ เหล็กพ่นสีนะครับ นะครับ ด้านข้างจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ท่านสามารถปิดเปิดได้นะครับ ปิดเปิดได้นะครับ เพื่อให้อากาศเข้าไป ถ้าต้องการให้ถ่านมอดเร็วนะครับ ถ่านมอดเร็วท่านก็เปิดไว้หน่อยนะครับ แบบนี้ ถ้าต้องการให้ถ่านมอดช้าๆนะครับ ท่านก็ปิดไม่ให้อากาศเข้าไปนะครับ การเผาไหม้นะครับ ต้องใช้ออกซิเจนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราปิดมากเนี่ย ออกซิเจนเข้าได้น้อย ถ่านจะมอดช้านะครับ จะมีสองตำแหน่งเลยนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ปิดเปิดได้นะครับนี่ฮะ ปิดเปิดได้นะครับ อ่า อยู่ที่เรานะครับ อยู่ที่เราว่าต้องการให้มอดเร็วนะครับ ในเคสที่ต้องการในการอุ่นอาหารอาจจะปิดไว้ก็ได้นะครับ ให้มอดช้าๆนะครับ ในเคสที่ต้องการปิ้งย่าง ปล่อยอากาศเข้าไปเยอะ ท่านก็ปลดตัวนี้ออกนะครับ อากาศก็จะเข้าไปเยอะ ก็จะสุกเร็วขึ้นนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ยาวพอสมควรแล้ว ห้า นาทีแล้วนะครับ ก็ท่านที่สนใจสินค้านะครับ สอบถามสั่งซื้อได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ สอง แปด หก สาม ศูนย์ แปด สาม นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด หก สาม ศูนย์ แปด สาม นะครับ บอกว่าต้องการเตาปิ้งย่างไร้ควันแบบใช้ถ่านตัวนี้นะครับ ใช้ถ่านตัวนี้ มีให้เลือก หกสิบ ลิตร หนึ่งร้อย ลิตร สองร้อย ลิตร นะครับ บางทีก็จะมีเตาแดงขนาด สามสิบ นิ้วมาด้วยนะครับ เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ อ่า สอบ สอบถามได้นะครับ นะครับ ตัวนั้นจะของหมดบ่อยนะครับ อ่า แต่ว่าสอบถามมาก่อนสั่งได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ